สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะอยู่กับรถ XLT Gear Auto นะคะของพี่สราวุธค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ รุ่น XLT Gear Auto ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรค่ะ หก สปีดนะคะ ตัวนี้เนี่ย มีพละกำลังถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะคะ ช่างดูดีเหลือเกินนะคะ ซึ่งเราพี่สราวุธนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Hamer รอบคันด้วยนะคะป่ะ เดี๋ยวจะจะพามาดูนะคะว่าคันนี้เนี่ยเขาแต่งบ้างนะคะทำไมช่างแบบ ดูดีขนาดนี้นะคะ มาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฮไลท์ของเราก็คือกันชนหน้า Hamer นั่นเองค่ะ ซึ่งกันชนหน้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ตัวซีรีส์ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หก นะคะ ตัวนี้นี่มาพร้อมกับตัวนี้ด้วยค่ะ ช่องที่เอาไว้ใส่สำหรับ winch นะคะ ที่เอาไว้ลากจูงนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆที่มีกิจกรรมนะคะ ในการลากการอะไรนะคะ ก็สามารถติดตั้ง winch เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะ ด้านล่างค่ะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นห่วงนะคะ เอาไว้สำหรับลากจูงค่ะ เพราะว่าจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาเชื่อมต่อกับตัวแชสซีโดยตรงค่ะ เถิบมานะคะที่ด้านบนเลย กระจังหน้านะคะ ฟอร์ด ทรง Raptor นะคะ หล่อมากนะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ค่ะ สามจุดแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่ๆเลือกได้นะคะ ว่าอยากให้เป็นสีส้มแบบคันนี้นะคะ หรือว่าให้เป็นไฟสีขาวค่ะ ฝากระโปรงด้านบนค่ะ คันนี้ก็จะดูแบบว่าเรียบๆ คลีนๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ติดตั้งสกู๊ปเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ แต่ว่าเราติดอะคริลิกค่ะคำว่า Ranger นะคะ ขึ้นไปแบบนี้ เพิ่มความดูดีให้กับตัวฝากระโปรงหน้านั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะเป็นตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้า Mustang ค่ะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งไฟหน้าแบบเต็มระบบเลยนะคะ ลูกแก้วด้านในที่เป็นตาค่ะ เห็นไหม สีแดงนะคะ เป็น Red Eye นั่นเองค่ะ ด้านนอกนะคะก็จะมีวงแหวนที่เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟ Daylight เนี่ยค่ะ ก็ทำเป็นไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเปิดขับรถปกตินะคะ เขาก็จะเป็นไฟสีขาวค่ะ ซึ่งติดตลอดเวลาเลย สวยมากเลยนะคะ มาเถิบมาดูที่ด้านข้างกันบ้างดีกว่า ด้านข้างนะคะ ติดตั้งเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วค่ะ ซึ่งมีหมุดด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านข้างของตัวรถนั่นเองค่ะ ดูล้อกัน ล้อใหญ่มากเลยนะคะ คันนี้เป็นล้อขอบ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ offset ลบสิบแปด นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ wide body เนาะ ใส่ลบสิบแปด ลบยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะกำลังพอดีนะคะ ให้เราสังเกตจากตัวซุ้มล้อนะคะ ลงมา อ่ะ ตัวนี้ลบสิบแปด นะคะ กำลังพอดีเลยนะ ซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็เราได้ทำการนะคะ เปลี่ยนปีกนก แล้วก็เปลี่ยนโช้คนะคะ เป็นของเซต Profender ทั้งหมดเลยค่ะ อ่ะ มุดไปที่ด้านในเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรายกเพิ่มขึ้นนะคะ ถึง สาม นิ้วนะ ด้านหน้า สาม นิ้วนะคะ ด้านหลัง สอง นิ้วนะ เปลี่ยนโช้คปีกนกนะคะ ครบเลยค่ะ เถิบมานะคะ ที่ด้านข้างเลยค่ะ ตัวด้านข้างนะคะก็เป็นลายสติกเกอร์ค่ะ ซึ่งพี่ๆก็สามารถออกแบบเองได้นะคะ ว่าอยากติดสติกเกอร์ลายไหนหรือว่าสีอะไรนะคะ นี่ค่ะ ออกแบบได้เลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะ มีสติกเกอร์ให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ด้านข้างค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนบันไดข้างเก่าออกเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งบันไดข้างใหม่ของ Hamer เข้าไปค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น Shadow นะคะ ข้อดีของเขาก็คือเห็นไหมเขามีซี่ๆนะคะ แบบนี้เมื่อเวลาที่ดินหรือโคลนติดนะคะ เราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะ แล้วก็เป็นเหล็กนะคะ มีความแข็งแรงค่ะ เมื่อเวลาที่เราเปิดประตูนะคะ ตัวนี้จะมีไฟส่องสว่างที่พื้นด้วยนะคะ ก็ช่วยเรานะคะ ในเวลาที่เราลงรถตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น roll bar ของ Hamer ค่ะ รุ่นไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ คือเมื่อเราเหยียบเบรกนะ ไฟก็จะติดนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองค่ะ ด้านท้ายค่ะก็เป็นกันชนท้าย Hamer เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สอง ค่ะ รุ่นยอดนิยมเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงของ Hamer ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ลากจูงได้เลยนะ ไฟท้ายค่ะ เปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบปีกผีเสื้อนะคะ สวยๆแบบนี้ อ่ะ เป็นยังไง ชมกันรอบคันแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รถของพี่สราวุธสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ ต้องการที่จะออกรถใหม่นะคะ ก็ติดต่อหาจอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก หก เก้า เก้า สาม นะคะสำหรับวันนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปส่งมอบให้กับพี่สราวุธก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ